ถ้าเราทำตามปฏิบัติตามจนเกิดความเชื่อความเลื่อมใส จนเกิดศรัทธาเห็นดีเห็นชอบในการปฏิบัติบูชาภาวนา จนถึงขั้นจิตใจสงบระงับ มีความสุขในใจของตัวเองแล้ว การทำการปฏิบัติก็ไม่ท้อถอย เป็นคนหนุ่มคนแน่นเด็กหนุ่มก็ภาวนาได้ เป็นคนแก่คนชรา วัย50 60 70ไปหน้าก็ตาม ภาวนาได้ทั้งนั้น เพราะว่าศรัทธามันเกิด ศรัทธาเกิดก็คือใจมันตั้งมั่นขึ้นมา จิตใจมันมองเห็น มันรู้ได้ในจิตใจของตนที่ภาวนานั้น ความท้อถอยไม่มี มีแต่มุมานะไปข้างหน้า จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้จิตใจของตนได้สงบระงับ ได้บรรลุมรรคผล จนเห็นแจ้งพระนิพพานด้วยน้ำจิตน้ำใจของตน ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในการปฏิบัติบูชาภาวนาพุทโธนั้น ถ้าเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆแล้ว ทุกคนก็ย่อมเป็นไปได้ ไม่ว่าใคร เพราะว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นตาชู <coughs> เที่ยงตรงที่สุด ใครทำดีผลก็ต้อง ให้ผลดีตามที่ตนทำดีนั้น ใครพูดดีก็ย่อมเป็นไปตามที่ตนพูดนั้น ใครคิดดีเจริญภาวนาดีทำใจให้สงบระงับ ก็เป็นไปเพื่อความสุขความสบาย ไม่มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจประการใด เหตุนั้นการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนา จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนจะต้องประกอบกระทำ เพราะว่าการปฏิบัติบูชาภาวนานี้ คนอื่นไปทำแทนให้ไม่ได้ ตัวเราทำเองปฏิบัติเอง รักษาศีลเอง ทำบุญให้ทานเอง นั่งสมาธิภาวนาเอง จนให้เกิดสติสมาธิปัญญาขึ้นมาด้วยพละกำลังที่เรา ประพฤติดีปฏิบัติชอบทางกายวาจาจิตของเรานั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับ